สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตค่ะมีการแข่งขันกีฬานะคะสกร.ภูเก็ตเกม 2024 ต้านยาเสพติดค่ะ บรรยากาศของเมื่อเช้านี้นะคะที่บริเวณสนามกีฬาสะพานหินจังหวัดภูเก็ตค่ะสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาสกร.ภูเก็ตเกม 2024 ต้านยาเสพติดเพื่อที่จะให้นักศึกษาและก็บุคลากรนะคะ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ส่งเสริมให้มีสุขภาพและพลานามัยที่ดีไม่พึ่งพิงยาเสพติดมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะรู้กฎกติกาการแข่งขันกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้รักสามัคคีในหมู่คณะและยังเป็นการส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาความสามารถของนักศึกษาและก็บุคลากร
กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน
อีกทั้งยังรวมไปถึงความถนัดนะคะแล้วก็ความสนใจในการแสดงออกผ่านทางกิจกรรมต่างๆโดยจะมีผู้บริหารครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงนักเรียนแล้วก็ภาคีเครือข่ายค่ะมาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า
เล่น
2,000 คนโดยมีนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันซึ่งจะมีการแข่งขันกีฬาประเภททีมแล้วก็กีฬาอีสปอร์ตการแข่งขันกรีฑาค่ะมีกีฬาพื้นบ้านการประกวดขบวนพาเหรดกองเชียร์แล้วก็เชียร์ลีดเดอร์ของการเรียนรู้อำเภอทั้ง 3 แห่งค่ะซึ่งก็ประกอบไปด้วยคณะสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีเขียวบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานสีสันต่างๆสวยงามจากขบวนพาเหรดกองเชียร์แล้วก็นักกีฬาค่ะ
ส่วนที่จังหวัดกระบี่ครับ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยเลขานุการนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกระบี่ และนายวิกรมพันเล่งรองอธิบดีมหาวิทยาลัย ขออภัยครับ นายวิกรมพันเล่งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตกระบี่ ร่วมแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลอบจ.กระบี่ครับ ต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 19 ในระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึง 6 มีนาคม 2567 และจับฉลากแบ่งสายการแข่งขัน โดยมี 42 ทีมจาก 8 อำเภอเข้าร่วมการแข่งขัน พร้อมชิงเงินสนับสนุนโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการกีฬาหรือโครงการพัฒนาท้องถิ่น และรางวัลเงินสดรวมถึง 5 ล้านบาทครับ และเพื่อพัฒนาปลูกฝังเยาวชนและประชาชนให้เล่นกีฬา ใช้กีฬาเป็นสื่อกลางต่อต้านยาเสพติด ยกระดับและพัฒนากีฬาฟุตบอลของจังหวัดสู่ระดับภูมิภาคและประเทศ โดยความพร้อมของสถานที่จัดการแข่งขันทั้ง 3 สนาม มีการปรับปรุงให้พร้อมใช้งาน มีการเตรียมอุปกรณ์กีฬา รวมไปถึงที่พักนักกีฬาเพื่อให้การแข่งขันมีประสิทธิภาพครับ